ห้าวิธีที่ผู้ชายหลอกให้รัก ผู้ชายเล่นเกมเป็นอย่างไรมาฟังกันนะครับ ผู้ชายที่หลอกให้รัก ดูได้จากอะไร วันนี้คนที่เข้ามาคุย คนที่เข้ามาจีบ อยากรู้ใช่ไหมว่า เขาเข้ามาจีบเราจริงๆ หรือว่าจะเข้ามาหลอกให้เรารัก หรือมีใจ ข้อหนึ่ง ให้เราดูว่า คนที่เขาเข้ามา ชัดเจนในความสัมพันธ์ไหม หรือว่ามามาหายหาย หรือเดี๋ยวคุยเดี๋ยวหาย ถ้าทำตัวลับๆล่อๆ นั่นแสดงว่าไม่จริงจัง ไม่ชัดเจนแต่แรก ข้อสอง มักมีคำชม ชมว่าเราเก่ง ชมว่าเราสวย ชมว่าเรามีความสามารถ ตบท้ายด้วยการขอความช่วยเหลือหลังจากนั้น ข้อสาม แพลนเต็มหัว วางแผนว่าจะทำนู่นทำนั่นทำนี่ สุดท้ายทำไม่ได้สักอย่าง และมักมีข้ออ้างอยู่เสมอ ข้อสี่ บอกรัก บอกว่าคิดถึง บอกว่าห่วงใย บอกว่าเราคือคนสำคัญ บอกว่าเราเป็นแฟนเขา บอกว่าเราคือคนที่เขารักนะครับ และก็บอกรักนะ แต่ไม่ให้เวลา ข้อห้า โพสต์สื่อโซเชียลประดุจว่าตัวเองยังโสดอยู่ ในขณะเดียวกันบอกว่ามีเราคนเดียว และสิ่งนี้เราจะต้องรู้ด้วยนะ เวลาผู้ชายเขาอัพสื่อโซเชียล โพสต์ลงบนโซเชียล ขอตัวเองดูโสด โปรไฟล์ดี ที่สำคัญ status ออนไลน์ แต่ไม่คุยกับเราแค่คนเดียว คุณเคยเจอห้าสัญญาณนี้บ้างไหมครับ คอมเมนต์มาคุยกันครับ